สวัสดีค่ะอยู่ช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ อุ้มแรกของเราค่ะ เอฟ ซี ไทเกอร์ตกเด้ออยู่ทางล่างกับพ่อเดี๋ยวมันไงเขาจมูกออกมาลงมา อุ้มแรกของเรานะคะ
ทางมันเอาไปไกลหรอก ว่าเขาล่มเนาะ เขาจะเอาหยาเนาะ
ล่มเยียวยา เป็นหยัง
เอาไปไกลเนาะ
เอาหอนดอกหญ้านะ กวดลงแม่ สวยอยู่นะคะข้าว ไม่ค่อยมีฟางเท่าไหร่ค่ะ น้อย ไปไหน <laughs> คนเกี่ยวข้าวเรายังไม่ได้กินข้าวนะคะ เอฟ ซี ว่าไปเอาหมกหน่อไม้มาให้กินกับข้าว
สองมองไปแล้ว
แม่น
บ่มุมปีได้นี่
บ่มุมแล้ว เมื่อนั้นเขามา เอาไป
<laughs> จะบอกว่า เจ้านี้นะคะ เป็นเจ้าแรกเลยนะคะ ที่บอกว่าสปเกี่ยวข้าวไม่ดีนะคะ แกบอกว่ารวงข้าวมันอะไรนะมันกระเด็นออกมันอะไรออกนี่แหละ คือก็จะบอกว่าก็บอกไปแล้วล่ะค่ะว่า มันยังไม่ชินมือเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่รถเราด้วยแล้วมันก็ ยังไม่ชินมือด้วยก็เลยแบบ อาจจะมีบ้างผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ เอาคือบอทอกลับมา เขาบอได้บอกให้ดับ โออะแดน <laughs> นี่ <laughs> เอาลงดิเอาลง ว้าวเกี่ยวเองเลยนะ <laughs> สัปเหร่อพักกินข้าวค่ะ เอฟ ซี เจ้าอุดมมาเกี่ยวต่อ ไปแล้วค่ะ ฟางนี่ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราอัดไหมนะคะ แต่ว่าขอเจ้าของนาแล้ว เจ้าของนาเขาก็บอกว่า ให้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าพี่น้องเขาจะมาเอาหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ แต่เขาบอกว่าเขาจะมาขอไปให้งัวหน่อยนึง โอ้โซอุดมเราซิ่งไปเลยนะ อันนี้ก็สิบไร่นะคะ แล้วก็อยู่ฝั่ง นู้นอีกสิบสี่ไร่ก็จะเป็นนี่แหละค่ะ สิบสี่ไร่สุดท้ายของเรานะคะ ปีนี้ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ค่ะ เอฟ ซี เราก็ต้องไปทำรถเราปรับปรุงซ่อมแซมอะไรทั้งหลายที่มันไม่ดี คือเราก็รู้แผลมันแล้วแหละว่ามันเป็นตรงไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง ก็แก้ไขกันไปค่ะ ปีหน้าก็ คิดว่าน่าจะ ดีกว่านี้ ต้องรอดูกัน เนี่ยถ้ารถเราแบบไม่เสียไม่อะไรนะ อู้ปีนี้เราได้เยอะแล้วค่ะ เอฟ ซี คือแบบลูกค้าเก่าเราก็มีแล้วแบบอะไรแบบเนี้ย คือแม่ก็บอกนะคะ แม่สปก็บอกเขาว่า ให้เอ่อขายคันนี้แล้วก็ให้เอาเงินไปดาวคันใหม่ แต่คือด้วยความชอบของแกเนาะ แกก็ไม่อยากขาย แกก็อยากได้คันนี้ ก็เดี๋ยวรอดูค่ะว่าเราจะขายคันนี้หรือว่าจะออกขายคันนี้แล้วออกคันใหม่หรือว่าเอาคันนี้ไว้ แล้วก็ออกคันใหม่เหมือนเดิม <laughs> รอดูก่อนค่ะ ต้องรอดูงบประมาณก่อนนะคะ ก็นี่นะคะหมดหน้าเกี่ยวข้าวเราก็จะไปกรีดยางนะคะ แล้วก็ไปปลูกมันค่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเราจะปลูกมันขายมันเราจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ พอที่จะเอามาดาวน์รถคันใหม่ได้ไหม แล้วก็รับจ้างไถนาไปก่อนค่ะตอนนี้ ทำที่เรามีไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมารอดูกันว่า ฟ้าฝนจะเป็นใจให้เราได้คันใหม่หรือเปล่านะคะ ไม่แน่เราอาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็ได้ค่ะ เอฟ ซี แล้วเราจัดเพชรเจริญมาคู่กับตะดมเลย ถ้าถูกนะ ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งนี่เราจัดเลย แต่ว่าไม่เคยซื้อหวยนะคะ เอฟ ซี เป็นคนที่ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่ไม่เคยซื้อหวย แต่ว่าอยากถูกหวยนะคะ ก็งงเหมือนกัน ไปแล้วค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวมดไปกินข้าวก่อนยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกัน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมดกับสปแล้วก็ทีมงานสออุดมทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย